สมุนไพรช้างน้าวค่ะเพื่อนๆ เวลาติดดอกสีเหลืองจะสลัดใบทิ้ง ดอกเหลืองอลามเต็มต้นเลยนะคะ อยู่ใจกลางป่า แต่ว่าอ้อไม่ค่อยกล้าเข้าใกล้ต้นมันเท่าไหร่ อันนี้ให้ดู location ป่าที่มาเดิน เหลืองๆนั่นก็เป็นช้างน้าว แมลงภู่เยอะค่ะเพื่อนๆ เอ่อ คืออ้อกลัวแมลงภู่ที่เป็นสีดำๆอ่ะ ตัวดำๆอ่ะ จะให้เพื่อนๆดูใกล้ๆนะ เนี่ยค่ะ ช้างน้าวนะคะ สมุนไพรช้างน้าว ปลูกประดับได้เพราะว่าดอกสวย กำลังช้างสาร ใครที่ใครสนใจอยากจะได้กิ่งไปปักชำก็ดี เมล็ดพันธุ์ไปเพาะก็ดี อยากได้ต้นกล้าก็ดี ศูนย์ แปด เจ็ด หก ศูนย์ หก เก้า เก้า ห้า ห้า ไอ ดี ไลน์ A U N G S A R A ศูนย์ เก้า อังสรา ศูนย์ เก้า ช้างน้าว ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ